สรุปผลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรกประจำคืนที่ 9 เมษายนที่ผ่านมานะครับ เมื่อคืนนี้มีอยู่ 2 คู่ด้วยกัน คู่แรกนะครับเปแอสเชเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่า 3-1 ซึ่งในเกมนี้นะครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าทางแอสตันวิลล่าขึ้นนำไปก่อน 1-0 นะครับจากโมแกนโรเจอร์ สุดท้ายไปถึง 10 นาทีนะครับเปแอสเชมาตีเสมอสำเร็จเป็น 1-1 จากเดซิเล่ดูเอซัดลูกนี้โคตรสวยเลย แล้วพอครึ่งหลังเปแอสเชก็มาซัดประตูเพิ่มเป็น 2-1 จากควิชาคาวรัสเคเรีย ก็ช่วงท้ายเกมเนี่ยก็ได้นูโน่เมนเดสซัดปิดกล่องไป 3-1 นะครับสมมติให้เปแอสเชคว้าชัยไปก่อนนัดแรกนะครับ ส่วนนัดหน้าจะเยือนที่วิลล่าปาร์คนะครับเราดูกันว่าแอสตันวิลล่าจะกลับมาได้หรือเปล่า คู่ต่อมาบาร์ซ่าโคตรโหดนะครับ เปิดบ้านถล่มดอร์ทมุนด์ 4-0 เกมนี้บอกเลยว่าเป็นฝั่งบาร์ซ่าครองเกมหมดเลย แล้วก็คว้าชัยไปอย่าง win-win นะครับ โดยประตูฝั่งบาร์ซ่ามีราฟินยา 1 ประตู โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ 2 ประตู รามินยาบาว 1 ประตูนะครับ โอ้โห 3 ประสานทำงานอีกแล้ว ก็เป็นฝั่งบาร์ซ่าคว้าชัยไปก่อน 4-0 ก่อนที่นัดหน้าจะไปเยือนดอร์ทมุนด์นะครับอ่ะเรารู้กันว่าดอร์ทมุนด์จะแก้ตัวสำเร็จได้หรือเปล่า และนี่คือสรุปผลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดประจำคืนที่ 9 เมษายนที่ผ่านมานะครับ ส่วนนัดที่ 2 นะครับ อาทิตย์หน้ารอติดตามกันเลยนะว่าสุดท้ายแล้วทีมไหนจะเข้ารอบต่อไปนะครับ โอ้บอกเลยโคตรเดือดเลย